เราอยู่ที่บ้านใหม่สมบูรณ์ ได้รับแจ้งจากหมอ คุณหมอชยุทธนะครับว่าพบ หลานยาย ซึ่งใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากเนื่องจากว่าไม่มีรายได้นะครับแล้วก็น้องเป็นเด็กผู้หญิง อยู่ม.1 นะครับก็เราก็จะ ให้ น้องเล่า เรื่องราวของน้องหน่อยว่า อยู่ที่นี่เป็นอย่างไรบ้าง อยู่ ตอนนี้เราอยู่กับใครนะ
อยู่กับย่าค่ะ
อยู่กับย่า
ค่ะ
คุณย่าชื่ออะไร
ชื่อมาลีค่ะ
คุณย่าชื่อมาลี
ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
70 ปีนี้ค่ะ
70 ปีนี้
ค่ะ
ทำงานได้อยู่ไหม
มันไม่ไหวแล้วค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ค่ะ มันเวียนหัว
เวียนหัว
แล้วก็เจาะปอดมาด้วยค่ะ
เจาะปอดด้วย
ค่ะ
แล้วก็ แล้ว ไม่มีรายได้มีรายได้อะไรบ้าง
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
ขอลูกเอาคนเล็ก
แล้วเลี้ยงหลานยังไงอะ ไม่มีรายได้เอาอะไรเลี้ยงหลาน
ขอลูกคนเล็กส่งนักเรียนกินเรียนวันละ20 บาทค่ะ
ฮะ
ส่งนักเรียนกิน บัต
หรอ อ๋อมีรายได้จากบัตรผู้สูงอายุ
รกับผู้สูงอายุค่ะ
600 บาท
700แล้วก็ ปีนี้ได้700ปีแล้วได้600ก็ ให้หลานกินโรงเรียนค่ะ แล้วก็บัตร300ก็ไปเอาของ
แล้วคุณยายกินอะไรอ่ะ
ก็กินเมื่อ เรื่อยเปื่อยไป
600ก็ถัวเฉลี่ยมีรายได้แค่วัน20-30 บาท
ค่ะ ลูกส่งให้กินมั่งไม่มีตังก็ขอเขา
มีลูกใช่ไหม
คนสุดท้องค่ะอยู่หลังสวน
อยู่หลังสวนทำงานอะไรครับ
เขาขายของขายผลไม้เล็กๆน้อยๆค่ะ
อ๋อก็พอมีรายได้
ค่ะ เขาก็ส่งให้กินค่ะ
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อกวางค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อกวางค่ะ
กันยัน
น้องกวางชื่อจริง
เด็กหญิงกัญญาณัฐสุขสิริค่ะ
เรียนที่ไหน
โรงเรียนบ้านเนินทองค่ะ
บ้านเนินทองม.1
ค่ะ
แล้ว ได้ตังไปโรงเรียนวันเท่าไหร่
วันละ20ค่ะ
20 บาทพอกินไหม
พอค่ะ
พอ
ไม่พอก็ต้องพอ
ไม่พอก็ต้องพอ20 บาท แล้วค่าเทอมค่าอะไรล่ะ
ไม่ได้เสียค่ะ
อุปกรณ์เครื่องเขียน
ไม่ได้เสีย
ไม่ได้เสีย
ค่ะ ซื้อมั่งค่ะถ้าขาดก็เล่มต้องเล่มพวกปากกาสมุดหนังสือไม่ต้องค่ะ
ไปโรงเรียนไกลไหมเช้า
กี่กิโลได้หมอยุ
กี่โลได้นะ
3 โล มีรถรับส่งหน้าบ้านค่ะ
อ๋อ เราต้องเสียค่ารถไหม
เสียค่ะ
เมื่อเทอมที่แล้วเสียค่ะ เดือนที่150
เดือน450 บาท
ค่ะ เมื่อเดือนนี้เขาเลิกกันตั้งแต่ไอ้นี่เพิ่งได้3
อ๋อ
ขวบไอ้เพิ่ง4 ขวบ
ดีใจไหมวันนี้เราผมประธาน CSR ชุมพรก็ เป็นการช่วยเหลือของภาคเอกชน วันนี้เรามากับสงวนยางยนต์ก็กำลังมามี สงวนยางยนต์ได้เตรียมชุดนักเรียน มุ้งหมอนอุปกรณ์ที่ใช้ในครัวเรือนทั้งหมดเลยพร้อมกับทุนการศึกษา นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ ต่อไปถ้าเดี๋ยว ผมจะให้เบอร์โทรไว้มีอะไรก็ให้โทรหา นะ ถ้าตังกินนมไม่พอเลยให้โทรหา นะครับก็วันนี้เนี่ยคุณหมอชัยยุทธช่วยบอกหน่อยว่าเนี่ยคนที่ว่า นำเรื่องราวมาให้พวกเราได้ทราบ
ครับก็เป็นครอบครัวกลุ่มเป้าหมายนะครับ กลุ่มเปราะบางของโครงการ ครอบครัวมั่นคงสังคมสุขภาพดีนะครับ ก็มาเจอป้ามาลีมาหลายครั้งแล้วครับ ทางกิ่งกาชาดทางนายอำเภอก็ไม่เคยเข้าไปดูข้างหลัง ว่าดูเอ๊ะข้างหลังนี่ก็ยังมีห้องน้ำไม่มีหลังคาไม่มีประตูนะครับ ผมก็ ในทีมอสมว่าเบื้องต้นว่าจะช่วยกระเบื้อง มีผู้ใหญ่ใจดี
ครับ
หนึ่งท่านนะครับเขาไม่ประสงค์ออกนามจะให้ประตูห้องน้ำ
อ๋อ
ในส่วนตัวผมกับอสมว่าจะให้ไม้
ครับ
ทำเพราะว่าให้ได้ใช้ห้องน้ำเพราะเป็นสาวๆนะครับ
อืม
โครงการนี้ก็จะเป็นพวกถ้ามีปัญหาด้านสุขภาพรายได้ที่อยู่อาศัยการไม่เข้าถึงบริการ รพสตเราก็ร่วมพัฒนาคุณภาพชีวิตกับภาคีเครือข่ายนะครับ ก็ประสานทางท่านกำนันท่านนายก ก็นึกถึงดร.สุรินทร์ว่า
ครับ
ท่านมีกลุ่ม CSR อยู่ในมืออาจจะช่วยได้บ้างนะครับ
ครับ
ก็พวกเราก็ เตรียมนะครับ เตรียมว่าเราเบื้องต้นเราก็ระเบิดจากภายในว่าช่วยกันก่อนแต่ว่าถ้าภายนอกมันหนักหนาก็ให้ภายนอกมาช่วยนะครับก็วันนี้
ครับ ครับ
ขอบคุณนะครับ ทาง CSR ชุมพรโดยการนำของพี่สุรินทร์นะครับ
ครับ
แล้วก็สงวนยางยนต์เนี่ย ได้มาเติมเต็มให้กับครอบครัวของน้องกวางนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ดูสภาพบ้านแล้วก็ น่าจะเข้าเกณฑ์นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ
ครับ ครับ ก็มี นักเป่าแซกโซโฟนระดับโลกฝากมาให้น้อง 1,500 บาท คุณ คาย อันนี้ของผมมอบให้ 2,000 บาท แล้วเดี๋ยวสงวนยางยนต์กำลังมาอยู่นะฮะมีอุปกรณ์พร้อมทุนการศึกษาแล้วก็ทีนี้ส่วน การต่อเติมห้องน้ำเดี๋ยววัสดุอุปกรณ์ที่เหลือผมรับผิดชอบหมด
ครับเอาได้
นะเดี๋ยวแจ้งมาแล้วก็ทางกำนันก็หาจิตอาสา นะครับกำนันนิดนึง
ครับก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับไอ้ทาง CSR นะครับโดยการนำของคุณดร.สุรินทร์นะครับที่ได้ มาช่วยเหลือลูกบ้านในวันนี้นะครับ ก็ ในนามของ ผู้นำนะครับ ก็ขอขอบคุณจากใจนะครับ
ครับ
ทางหมู่บ้านก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ได้มาเยี่ยมเยือนมีโครงการอะไรต่างๆ ทาง รัฐบาลเสนอมาก็เสนอชื่อแก่สุดท้ายนะครับคุณปบางนะครับของหมู่ที่2ผมก็ได้ส่งรายชื่อไปที่อำเภอแล้วนะครับเป็นเป้าหมายนะครับเพราะว่า ดูลักษณะแล้วก็ลำบากจริงๆครับลำบากจริงๆนะครับ
ครับ
ทางหมู่บ้านก็ช่วยเหลือเท่าที่ช่วยเหลือได้นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านอีกครั้งนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
บ้านพักเด็ก บ้านพักเด็กอยู่ไหนเอ่ย บ้านพักเด็ก บ้านพักเด็กบอกหน่อยเร็วเราช่วยน้องเขายังไงได้บ้าง เขามาจอก็ได้บ้านพักเด็กก็ได้
ก็ในนามของพัฒนาสังคมจังหวัดชุมพรนะคะ ก็วันนี้ได้มี นำถุงยังชีพนะคะมามอบนะคะ มีเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะจำนวน1ชุดค่ะ แล้วก็บ้านพักเด็กก็นำมาด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็เราจะช่วยเหลือเพิ่มเติมค่ะ เป็นเงินสงเคราะห์ครอบครัวนะคะจำนวน 3,000 บาทค่ะ แล้วก็จะติดตามการให้การช่วยเหลือนะคะ อย่างต่อเนื่องค่ะ
ต่อเนื่องเลยประมาณเท่าไหร่ได้
ค่ะ ก็เคสนี้
น้องเขาได้วางแผนการใช้เงินค่าจ่ายค่าเทอมค่าอะไรต่าง
ค่ะ ได้ค่ะ เคสนี้นะคะเคยให้การช่วยเหลือไปแล้วอะค่ะก็รอบนึงนะคะ
ๆจ้ะ
ช่วยเหลือเป็นเงินสงเคราะห์ครอบครัว 3,000 บาท น้องได้รับไปเมื่อเดือนมกราคมนะคะ แล้วก็รอบนี้จะเป็นการช่วยเหลือในรอบที่2ค่ะ แล้วก็ปีหนึ่งนะคะ เราสามารถช่วยเหลือได้สูงสุดอะค่ะ ไม่เกิน3ครั้ง
ครับ
ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
โอเค ได้ สงวนวันนี้สงวนเอาอะไรมาบ้าง เอาอะไรมามอบบ้าง
วันนี้ก็จะเป็นของในส่วนของเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็เป็นจำนวนเงินสด
ครับ
ส่วนหนึ่ง คิด
มอบเลย
ค่ะแต่ว่าของยังอยู่ในรถ
ไม่เป็นไรเนี่ยพวกเราเดี๋ยวไปช่วยคน
โอเค ได้ค่ะ
อ่ะเบื้องต้นมอบก่อนเลยจะเอาเงินก่อน <laughs> เอา นั่งมอบเลย
อันนี้เค
ได้มอบในนามสงวนได้เลยทั้งหมดนั้นนะ เท่าไหร่เอ่ยยอด
อันนี้ยอด5,000 บาท
ยอด 5,000 บาทค่าเทอมสงวนมอบเลยนี่นั่งมอบเลย สงวนมอบ 5,000 บาท
ค่ะเดี๋ยวจะมีของข้าวสารอาหารแห้ง
ข้าวสารอาหารแห้ง โน่นมาเลยข้าวสารเต็มแล้ว
หมดไหมอีกไหม
พอ พอมาแล้ว เอา
ของทางโรงเรียนบ้านเนินทองนะคะ ก็รู้สึกดีใจนะที่ทางดร.สุรินทร์นะคะได้ให้เกียรติแล้วก็ เห็นความสำคัญรวมไปถึงหน่วยพมจ.จังหวัดรวมไปถึงผู้นำชุมชนท้องที่ท้องถิ่นนะคะที่เห็นความสำคัญของ ความลำบากของน้องรวมไปถึงคุณยายนะคะซึ่งวันนี้ถือว่าเราเป็นตัวแทนนะคะแล้วก็ ต้องขอขอบพระคุณทุกหน่วยงานนะคะที่มาช่วยสนับสนุนดูแลเพราะว่าน้องกับคุณยายเนี่ยทุกครั้งที่ทางโรงเรียน มีทุนการศึกษาให้นะคะก็จะเคสเนี้ยก็จะได้ตลอดนะคะก็จะมีทั้งทุนการศึกษานักเรียนยากจน และก็ยากจนแบบพิเศษแบบมีเงื่อนไขนะคะก็คือจะได้ครั้งละ 1,500 และ 1,700 นะคะทางโรงเรียนก็จะมีรายชื่อน้องติดไปทุกครั้งแล้วยายก็จะไปเจอพวกเราที่โรงเรียนตลอดนะคะถึงแม้มันจะไม่มากแต่ก็เป็นความจำเป็นและสำคัญกับครอบครัวนี้จริงๆนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานนะคะที่เมตตาแล้วก็สนับสนุนรวมไปถึงการที่จะช่วยสร้างห้องน้ำให้เด็กด้วยนะคะเพราะว่าเราเห็นจากสภาพแล้วไม่ปลอดภัยนะคะทั้งที่อยู่ด้วยนะคะถ้าเป็นไปได้ทั้งหน้าต่างแล้วก็ประตูนะคะเพราะว่าเกิดความไม่ปลอดภัยกับเด็กเลยเพราะว่าเด็กโตเป็นสาวแล้วนะคะแล้วก็เราเป็นห่วงนะคะในส่วนตรงนี้ก็อยากจะ ให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะช่วยเมตตาแล้วก็ดูแลในส่วนตรงนี้ให้สมบูรณ์มากที่สุดเพื่อเกิดความปลอดภัยเพราะเด็กเป็นเด็กดีนะเด็กเป็นเด็กดีก็อยากให้ช่วยคุณยายด้วยนะคะค่ะก็ต้องขอบคุณจริงๆค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจดเบอร์โทรผมไว้ให้ ไม่มีตังค์กินนมเมื่อไรโทรหา
ในส่วนตรงนี้ค่ะอยากเติมเต็มอยากฝากท่านกำนันนะคะเพราะน้องอะค่ะทะเบียนบ้านไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของเรา
นี่นะ จดไว้ให้ดี จดใส่ผนังเลย
ทะเบียนบ้านน้องอยู่กับคุณแม่ซึ่งคุณแม่กับคุณพ่อแยกทางกันทีเนี้ยมันก็จะเกิดปัญหาในส่วนตรงนี้คือโรงเรียนอะแล้วก็พมจ.จังหวัดเนี่ยเราประสานซึ่งเคสของน้องเนี่ยเป็นเคสเร่งด่วนซึ่งผอ.ได้ประสานกับหัวหน้าพมจ.ไว้แล้วว่าน้องอะคือก่อนหน้านี้ค่ะพมจ.จังหวัดน้องผอ.ประสานพมจ.มาที่โรงเรียนเลยแล้วเคส50คนแรกก็คือน้องอยู่หนึ่งในนั้นนั่งแถวหน้าสุดเพราะหนูจำคุณยายได้ทุกครั้งเสร็จแล้วทีเนี้ยเคสเนี้ยก็อยากจะให้น้องได้ย้ายไปทาง
นี่เบอร์ลุง
ฝากกำนันช่วยประสานทางอำเภอค่ะย้ายไปทางให้มาอยู่ทะเบียนบ้านที่นี่เพราะทะเบียนบ้านของน้องอยู่ที่อื่นถูกไหมคะทีนี้การช่วยเหลือของพมจ.ก็จะติดปัญหาตรงนั้นด้วยนะคะก็อยากจะให้ตรงนี้เพราะว่ามันจะต้องอยู่ในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนซึ่งจะมีหมู่6 2หมู่ในตำบลสลุยและ2พี่น้องแล้วก็มีหมู่8ของสลุยด้วยนะคะซึ่งน้องอยู่ตรงเขตพื้นที่ของกำนันพอดีเลยในบ้านที่อาศัยอยู่เนี่ยก็คือหมู่2นะคะก็อยากให้น้องได้ย้ายไปทางมาอยู่ในพื้นที่เราซึ่งการช่วยเหลือจะสะดวกมากขึ้นกว่านี้อีก ในส่วนของทั้งขับเคลื่อนทั้งบ้านด้วยแล้วก็ที่อยู่อาศัยที่น้องอยู่ในส่วนตรงนี้ค่ะแล้วก็ทุนการศึกษาค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค อ่ะ ขอบคุณอีกทีนะ
ขอบคุณค่ะ
ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
มากไหม
มากค่ะ
คิดว่าทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของน้องดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นนะ
ค่ะ
ยาย
ขอบคุณค่ะพูดไม่ออกพูดไม่ออก
ดีขึ้นไหม คิดว่าชีวิตทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณยายดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ ได้หลายเดือนเถอะ
ได้นะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าเงินหมดวันไหนโทรหาสุรินทร์
ค่ะ
นะโทรหาประธาน CSR
ขอบคุณค่ะ
นะไม่มีตังค์ใช้วันไหนไม่มีค่ารถไม่มีค่าเทอมอะไรโทรหา
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
นะ
ผอเติมเต็มอีกนิดนึงก็คือ
ค่ะ
ครับ
ในส่วนของการเดินทางไปโรงเรียนนะคะ
อืม
น้องอ่ะก็คือโรงเรียนอ่ะสนับสนุน ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลสลุยก็คือให้ค่ารถรับส่งใช่ไหมคะแต่ว่ามันไม่ได้ทั้งหมด
อืม ค่ะ
คือทุกมันจะมีส่วนหนึ่งที่ผู้ปกครองจะต้องจ่ายอยู่ทีเนี้ย
6 เดือนนะ
ครึ่งหนึ่งนะคะทีเนี้ยก็เป็นห่วงของเขาเหมือนกันเพราะว่าเมื่อคืนก็คุยกับครูประจำชั้นเหมือนกันแล้วคุณยายจะเอาตังค์ที่ไหนไปจ่ายแล้วคุณยายก็ต้องใช่ไหมแล้วน้องก็ไม่มีรถที่จะเดินทางไปโรงเรียนเนี่ยค่ะเพราะว่ามันจะมีส่วนหนึ่งปกติโรงเรียนอื่นต้องจ่ายเองทั้งหมดใช่ไหมคะแต่โรงเรียนเราเนี่ยได้รับความสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลสลุยเป็นเรื่องค่ารถรับส่งแต่มันได้แค่ครึ่งนึงส่วนอีกครึ่งนึงเนี่ยมันยังไม่จบเทอมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อื ม
ผู้ปกครองต้องจ่ายเองนั่นแหละค่ะก็เป็นกังวลในส่วนนี้เหมือนกันว่าคุณยายเอาตังค์ที่ไหนไปจ่ายค่ารถรับส่งในช่วงนั้น
เบี้ยผู้สูงอายุค่ะ
เบี้ยผู้สูงอายุ
อ๋อเอาเบี้ยผู้สูงอายุไปจ่าย
แล้วเอาตังค์ไหนกินข้าวแล้วเบี้ยผู้สูงอายุมีแค่นั้น
ปีแล้ว600 อ่ะเขาจ่ายนักเรียนไอ้จ่ายรถไป 450
ค่ะ นี่ไงแล้วทีนี้พอเอาไปจ่ายค่ารถรับส่งใช่ไหมคะยายเอาที่ไหน
ค่า
แล้วถ้า
ทานอาหาร
รถนักเรียนก็ขออาเขาที่ว่าอาอยู่หลังทวนอ่ะ
แล้ว แล้วทำให้หลานอดข้าวเลยต้องอดมื้อกินมื้อ
ไม่ กินทุกมื้อค่ะไม่อดฉันอดฉันวันกินมื้อเดียว
ไม่อดนะฉันนะอด <laughs> ทำไมน้องให้ยายอด
วันนี้ก็จะมีชุดนักเรียนมาให้น้องเพิ่มด้วย
โอ้ยขอบคุณค่ะน่ารักมาก
นี่ เอามาหรือยัง
เอามาแล้วค่ะ
เอากางให้ดูหน่อยแล้วว่าใส่พอดีเปล่า น้ำตาจะไหล
อยู่ในนั้นไหม ชุดนักเรียนเมื่อกี้อยู่ไหน เอาไปเอามาให้แป๊บเดียว
โรงเรียนก็มีทุนการศึกษามอบแล้วก็มีเครื่องอุปโภคบริโภคมาร่วมสนับสนุนให้น้องด้วย
อืม ได้โรงเรียนมอบเท่าไหร่เอ่ย
ค่ะโรงเรียนนะให้มาตลอดวันนี้ก็คือมาช่วย 1,000 บาทใช่ค่ะ
โอเค วันนี้ช่วย1,000 บาท
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีข้าวสารมีเครื่องอุปโภคบริโภคมาให้ใช่ค่ะ
ครับ